มอบให้พีป้าไปดำเนินการนะครับรวมถึงการ Reskill Upskill เรื่อง e-commerce ด้วยใช่ไหมมี e-commerce ด้วยเรื่องส่งเสริมให้คนทำคอนเทนต์ขายของออนไลน์นะฮะเป็นการ up upskill reskill ของนักศึกษาของคนอยู่ในวงการ e-commerce นะครับจริงๆมีหลายเรื่องมากนะครับโครงการวันนี้เป็นเรื่องการท่องเที่ยวนะครับซึ่งก็เราจะมีจัดอีเวนต์อย่างนี้ สี่ภาคนะที่เชียงใหม่ต่อไปก็จะมีภาคกลางภาคใต้ด้วยนะครับเพื่อเพื่อจะเชิญผู้ประกอบการ การท่องเที่ยวนะครับมาร่วมกัน มาร่วมกันคือครับ ร้านอาหารนวดสปาไกด์รถตู้รถบัสเรือนะครับแหล่งท่องเที่ยวต่างเราต้องมีการเชื่อมโยงข้อมูลกันเป็น Big Data นะครับ และคนจะทำธุรกิจเวลาจะเที่ยวหรือว่าทำธุรกิจท่องเที่ยว ก็จะสามารถดึงทุกคนเข้ามาอยู่ในใน loop เดียวกัน เป็นเป็น route เดียวกันเป็นเป็นโครงการท่องเที่ยวเดียวกัน นะครับก็จะเกิดธุรกิจต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยมีคุณภาพดีขึ้น เพราะนอกจากเรื่องการเชื่อมโยงข้อมูลแล้วผมว่าอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากคือ Cyber Security ซึ่งผมว่าทางนี้ดูอยู่แล้วนะครับแฮกเกอร์เข้าไปแฮกเกอร์ทำตัวเป็นเจ้าของโรงแรมรับจ่ายเงินจองโรงแรมเสร็จลูกค้ามาโรงแรมโรงแรมไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่าโดนแฮ็กไปแล้วเว็บไซต์อีมงอีเมลโดนแฮ็กไปหมดซึ่งอันนี้จะไม่เกิดขึ้นนะครับถ้าเรามีระบบ Big Data ที่จะเรียกว่า ThailandCONNEX เป็นตัวกลางในการดูแล้วก็ทุกคนก็จะมั่นใจว่าการธุรกิจท่องเที่ยวของเราเนี่ยจะปลอดภัยแล้วก็มีคุณภาพครับนี่คือหัวใจสำคัญ และที่สำคัญพอมันมี Big Data เนี่ยผมเชื่อว่าก็จะเกิดธุรกิจต่อเนื่องของแพลตฟอร์มต่างๆด้วยนะครับแพลตฟอร์มต่างๆเช่นการรับจองโรงแรมเป็น บี ทู ซี นะฮะต่อไปอันนี้เป็น บี ทู บี ต่อไปจะมี บี ทู ซี แล้ว Business to Customer ก็จะมีอีกหลายรูปแบบจองรถตู้จองรถบัสจองเรือจอง route ท่องเที่ยวในรูปแบบต่างๆ